Believe the time is always forever, and I always be here. Believe it.
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับคาตานะแคสเกมมิ่ง โอเคนะครับ ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ เราเล่นเป็นฝั่งกูลนะครับ ครั้งนี้เรามาเป็น CCG กันนะครับ และผมจะทำการใส่โค้ดใน CCG นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันสามารถใส่ได้สองเลยหรือเปล่านะ ทั้งแบบทั้งกูลทั้ง CCG พร้อมกันหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะ เกมผมไม่ได้เล่นนานนะ <laughs> ผมไปหาโค้ดมานะครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยโค้ดมีเพิ่มหรือเปล่านะครับ เพราะว่าโค้ดที่ผมหามานานแล้วแต่ผมไม่มีเวลาทำคลิปนะครับ โอเคโอกิริ member วะ เล่นแม่งรออะไรเออ เออเออ เออมาดิก็มาดิ ก็มาก็คลิปนี้ก็แจกโค้ดไปในตัวเลยนะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าตอนเนี้ยโค้ดเนี่ยมันมีเพิ่มยังนะเพราะว่าผมหามาประมาณ3วันแล้วมั้ง <laughs> นะเพิ่งได้ทำนะฮะโอเคครับเดี๋ยวผมขอเปิดตำราก่อนนะฮะคลิปแรกทุยโค้ดแรกนะครับเป็น FAV นะครับ FAV 100K นะฮะ ได้ทั้งหมด 50M เยนนะครับ เดี๋ยวผมก๊อปมาใส่เลยนะครับเดี๋ยวโค้ดทั้งหมดผมทิ้งไว้ใน description นะครับ ถ้าเกิดแบบเดี๋ยวมีคนคอมเมนต์ถามเดี๋ยวผมทิ้งไว้ในห้องคอมเมนต์ด้วยโอเคไหม ปึ๊บ ได้ไหมวะได้เยน50ล้านนะครับถามว่าทำไมผมถึงมาใส่ในฝั่ง CCG ใช่ไหมเพราะว่าฝั่งกูลผมใช้ Robux ซื้อหางทาคิซาวะไปแล้ว นะแล้วผมก็คิดว่าผมจะไม่เปลี่ยนแล้วล่ะ ถ้าไม่มีอัปเดตอะไรมาผมก็น่าจะไม่เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมไปฟาร์มด้วยครับนะเดี๋ยวผมฟาร์มนะก็คงเปิดไว้ฟาร์มนะโอเคเดี๋ยวเราต่อของที่โค้ดต่อไปเลยนะครับ 1M visit นะครับได้ 10M เยนแล้วก็ 1M RC นะครับ ปึ๊บ ยังใช้ได้นะครับ โอเคครับเราไปดูโค้ดต่อไปครับอันนี้เป็นโค้ดของแซม นะครับ sub to is Sam easy ครับเจ้าของเรานี่เองนะโอเคบวก1ล้านนะฮะ ต่อไปเป็น sub to min mama อ่านถูกปะ <laughs> ไม่รู้นะอ่านผิดขออภัยนะ โอเคครับผมต่อไป sub to edity นะครับพี่ฟ้องนะครับ ปะ อีก1ล้านหลอมๆ ต่อไปเป็นมาทันนะฮะมาทันนะ รู้สึกคือมาทันเนี่ยดังมากเลยนะคือแบบตอนผมไลฟ์เนี่ย ผมไลฟ์ใช่ไหมมีคนบอกว่าพี่ผมมาทันไหม เฮ้ยน้องมันมาทันเหรอ พี่มาทันไหมเฮ้ย ไม่ใช่ผม ZeroGhost ครับมีคนเรียกชื่อผมผิดบ่อยมากครับชอบคิดว่าผมคือมาทันนะครับพี่มาทันไหมไม่ใช่ผมก็ตอบว่าผม ZeroGhost ครับผมไม่ใช่มาทันโอ้มุกเคียอะไรเนี่ย <laughs> เลิกเล่นนะเลิกเล่นนะ sub to มิอุมะนะครับ โอเค โอเค ได้อีก1 ล้านนะครับ แล้วก็ sub to เมาคูมะเนาะ โอเคนะครับ ผมเห็นผ่านๆมารู้สึกว่ามี sub to คิงนอนด้วยมั้ง มีของน้องอ้นด้วยนะ แต่ว่า มันเขียนยังไง <laughs> เขียนยังไงวะ แต่ผมไม่ได้ save มาครับ sub to คิงนอน KD ป่ะ คิง เขียนไงวะ N ตัวใหญ่ไหม คิงนอน KD ไม่ได้วะ อันนี้เดี๋ยวผมไปใส่เองแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะทิ้ง sub to คิงนอนไว้ให้ใต้คลิปด้วยแล้วกัน ผมจำไม่ได้อ่ะ ขออภัยครับ ผมจำของคิงนอนไม่ได้อ่ะ ผมเห็นผ่านๆ ผมเห็นช่องเขาผ่านๆนะครับ แล้วก็เห็นเข้าไปดูมาแป๊บหนึ่งนะ ตอนนั้นผมติดธุระไง ผมเลยไม่ได้ดูจบนะ ฟาดไปดิ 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 แล้วฝั่ง CCG มันซื้อดาบที่ไหนวะ ที่นี่ใช่ไหม ที่นี่ปะ เอ้ามันภารกิจไม่ใช่เหรอ ด่วนด่วน เอา อันนี้คือตัวรับภารกิจถูกไหม ผมเข้าใจถูกไหม เข้าใจถูก โอเค แล้วที่ซื้ออาวุธอยู่ตรงไหนเอ่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ ลงมาแล้ว ดาบสวยอ่ะ โคตรเจ๋งอ่ะ แล้วที่ซื้อดาบอยู่ไหนวะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ อันนี้มันที่ซื้อกูล ผมจำได้ อยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า ใช่ที่นี่เปล่าวะ โอเค มาถึงแล้ว ปึ๊บ อาราตะช็อป อาราตะช็อป บายวิทเยน แพงจังวะ อันนี้อะไรเนี่ย อันที่สุ่มสี อันนี้กดได้ นี่ไง มีอะไรบ้างเนี่ย มีโดจิวะ เจสัน คินคุย นารุคามิ โอ แล้วก็อิกสะ เซิร์ฟนี้อิกสะแพรวาโอล่ะ เวล โอ้โห เวลอย่างเยอะเลยอะ ดูกินคุย500 Robux เลยวะ ตั้งแต่นี้ขึ้นไปต้องมีเวลเลย ผมซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย 5 ล้านเหรอ อันนี้ถูกจัง 110 ล้าน เจสัน ผมซื้อเจสันได้ ซื้อไปทำไม ซีคาตานะเทพอะเยอะ เดี๋ยวฟาร์มทีเดียวแล้วกันนะ สุ่มสีได้เนาะ สุ่มได้ยังวะ ครั้งที่แล้วสุ่มไม่ได้อะ ใช้เยนสุ่มเท่าไหร่ 5,200,000 เลยเหรอ อ้าว ใช้ Robux ก็ได้ เอา คลิกเฮีย สุ่ม อ้าว ครั้งนี้สุ่มได้ครับ คลิปที่แล้วสุ่มไม่ได้ ครั้งนี้สุ่มได้ ได้สีอะไรวะ เอ้าไหนอะ อ้าวสีเดิม หรือว่ามันสีนี้อยู่แล้ววะอะไรวะผมงงวะ อ่ะลองสุ่มไป ปึ๊บ อ้าว สีฟ้าเหมือนเดิมหรือมันต้องเปลี่ยนอาวุธก่อนวะ ลองซื้อเจสันดู บายวิเจนอันนี้ซื้อแล้วเหรอ ไหนอะ โอ้ อันนี้เป็นสีแบบเขียวๆชมพูเหลืองไง ไล่ไปเลยลอง โอเค โอเคได้ละอ่ะเราลองกดซื้อมา เฮ้ยเปลี่ยนสีแล้วเนี่ยอ๋อสงสัยสีคาตานะมีสีเดียวแหละมั้ง ไอ้นี่แรงป่ะวะลอง ไฮเลยเหรอวะใจเย็นดิวะ <laughs> ไฮเลยเหรอ ใจเย็นสิเฮ้ย อันนี้มิดแรง โอเคตอนนั้นมีออกิริอยู่อันนี้น่าจะโอกิริธรรมดาอ่ะใช่ฟาดฟาดไปดิ skill ตายดิวะเออตายไปดิ โอ้โหแสงแดด แสงแดด ช่างแยงตาเหลือเกิน โอเคครับก็คลิปนี้คงประมาณนี้แหละเนาะผมก็จริงๆผมจะมา แปะโค้ดไว้ครับเพราะว่าเผื่อเพื่อนผมสนใจนะครับแล้วก็จะได้ให้เพื่อนผมดูคลิปนี้นะครับ คือแบบเพื่อนผมมันจะแบบ เฮ้ยมีโค้ดไหมมีหาเลยหาเลยหาจากไหนวะอ่ะผมแปะไว้ให้เลยคลิปนี้นะฮะ คือมันไม่ค่อยรู้จักยูทูบเบอร์ไงมันไม่ค่อยรู้จักใครก็เลยทำคลิปแปะไว้นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวใครอยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกมนี้นะครับหรืออยากให้ทำคลิปอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปนี้เลย นะครับผมรับฟังทุกคลิปนะฮะ โอเคเนาะเดี๋ยว ขอตัวไปฟาร์มฝั่งกูนก่อนนะ ฝั่งกูนแหละเดี๋ยวฟาร์มฝั่งกูนก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมมาฟาร์มฝั่ง CCG นะครับโอเคผมก็ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม มาเลยมาเลยมาเลย เออ มาดิโอ้แรงเกินสู้ไม่ไหววันนี้ก่อนรออะไรหนีดิ
Stand by you, stand by you, stand by you, stand by you.